จ๊ะเอ๋ ทองพูนอยากขึ้นมานั่งตักแม่เหมือนกันเหรอลูกฮะแม่อุ้มพี่บุญมีก่อน แม่อุ้มพี่บุญมีก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะแม่กิ่งไม่ได้ยกมือไหว้เพราะว่ามือหนึ่งอุ้มลูกเนาะแล้วก็มือหนึ่ง จับโทรศัพท์ค่ะต้องขอโทษขออภัยพ่อพ่อแม่ FC ด้วยนะคะ สวัสดีครับกับลูกบุญมีสวัสดีครับ บุญมีสวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ครับ หนุ่มน้อยหน้ามนของเราดูท่านอนนะคะ นอนอ้อยส้อยเลยนะครับ วันนี้นั่งตักแม่ครับเอาใครมาใครมาใครมาแจมใครมาแจมใครมาแจมลูกอุ้ยชตูนมาแจมเหรอลูกชตูนมาแจมชตูนเห็นพี่บุญมีนั่งตักแม่อยากมานั่งบ้างเหรอลูก อ่ะปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งบุญมีปิ๊งปิ๊งพ่อแม่ FC ครับ หนุ่มรูปหล่อของเราสตูนน้อยก็อยากจะขึ้นมานั่งตักแม่เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เป็นคิวของพี่บุญมีก่อนนะสตูนนะ เป็นคิวของพี่บุญมีก่อนนะ นานๆบุญมีได้นั่งตักแม่ทีนะ <laughs> โอ้ยอ้อยช่อยอ้อยช่อยดูนะคะ ดูนะลูกชายของเรานั่งตักแม่ อยู่ในอ้อมกอดแม่มีความสุขมากมายเลยใช่ไหมลูก ฮะ ฮะอย่าทำจมูกวิ้งวิ้งสิ ฮะ นั่งตักแม่มีเรื่องคุยไหมลูกมีเรื่องคุยมีเรื่องมาเล่าสู่พ่อแม่ FC ฟังไหม แม่กิ่งมีเรื่องจะเล่าสู่พ่อแม่ FC ฟังนะคะพอดี มีแม่กิ่งได้รู้จักห้องแมวห้องหนึ่งนะคะทางตอเนาะทาง TikTok เนาะ เขาไม่มีบ้านแดงค่ะแต่ว่าเขาจะมีไลฟ์ทาง TikTok แล้วแม่กิ่งก็ได้มีไปให้กำลังใจเขาไปได้พูดคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของเขาก็เป็นอะไรที่น่าสงสารมากๆเลยนะคะ เขาจะมีน้องแมวที่ดูแลอยู่ตอนนี้คือ52ตัวนะคะเป็นผู้หญิงที่ดูแลแมวคนเดียวเช่นกันค่ะ ดูแลคนเดียวเช่นกันเหมือนกับแม่กิ่งแม่เกียงเนาะ แล้วเขาจะอยู่บ้านเช่านะคะ อยู่บ้านเช่า ก่อนหน้านั้นน่ะเขาจะมีไปเช่าบ้านอยู่หลังนึงค่ะ และทีนี้ ก็อยู่ได้ไม่นานลูกๆเขาก็เป็นหวัดนะคะ เป็นหวัดแล้วก็มีตายไป7ตัวนะคะ ตายไป7ตัว เพราะเขาก็ไม่มีกำลังที่จะพาไปรักษาเนาะ ก็เลยทำให้น้องตายแล้วน้องก็เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็ย้ายมา อยู่อีกบ้านหลังหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มีบ้านหลังหนึ่งที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เขาก็ให้เลี้ยงน้องแมวได้นะคะ เพราะว่าปกติบ้านเช่า การที่เราจะเลี้ยงน้องแมวน้องหมาน้องแมวมันก็จะหาบ้านยากสักหน่อยเนาะ แต่พอดีมีบ้านหลังนี้ให้เขาเช่าไว้สำหรับเลี้ยงน้องแมวนะคะ ให้เขาเช่าเลี้ยงน้องแมว แล้วทีนี้เขาก็เลย แล้วบ้านก็หลังใหญ่ แล้วก็แต่ว่าข้างล่างอ่ะมันเป็นน้ำนะคะ ข้างล่างมันเป็นน้ำแล้วก็ยกเสาสูงขึ้นมาเนาะ พอเขาอยู่ได้ไม่นานค่ะ อยู่ได้ไม่ถึงเดือน ไม่แน่ใจว่าถึงเดือนหรือเปล่านะคะ แม่กิ่งก็จำไม่ได้ตรงส่วนนี้ พอเขาอยู่ไปแล้วมีอยู่คืนนึงมีงูใหญ่นะคะ มีงูตัวใหญ่ขึ้นมารัดน้องแมวเขานะคะ ในบนบ้านเลย รัดไป4ตัวนะคะ น้องตายไป4ตัวค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าใจมากๆค่ะ เพราะเขาเองเขาก็นอนเขาก็ตกใจเหมือนกันทั้งกลัวทั้งคนกลัวทั้ง แมวนะคะ แมวก็ตกใจกลัวนะคะ มันจะเป็นลักษณะเป็นห้อยไปที่ขื่อค่ะ ห้อยไปที่ขื่อแล้วก็หย่อนตัวลงมา หย่อนตัวลงมาแล้วก็รัดน้องแมวนะคะ น้องแมวเขาก็นอนหลับสบายกลางคืนกลางดึกเนาะ แล้วก็ผ่านเรื่องราวเลวร้ายตรงนั้นไปอีกไม่ทันไรนะคะ ก็บ้านเขาก็หมัดเต็มไปหมดเลยค่ะ หมัดเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าก่อนหน้านั้นบ้านหลังนี้เขาเคยมีเลี้ยงหมาค่ะ เคยมีเลี้ยงหมา แต่เขาบอกว่าเห็บหมัดเยอะมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ แมวที่บ้านเขาอ่ะ คือโดนหมัด กัดอ่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ หมัดกัดเต็มไปหมดเลย ก็เลย ฟังเรื่องราวของเขาแล้วรู้สึกสงสารมากๆค่ะ แม่กิ่งสงสารน้องแมวมากๆ แล้วแต่ละตัวก็ดูผอมนะคะ ดูผอมแล้วก็แผลก็เต็ม มีทั้งเป็นทั้งเชื้อรา มีทั้งเชื้อราแล้วก็หมัดกัดเต็มไปหมดเลยนะคะ หมัด เข้าเต็มตัวไปหมดเลย แล้วเขาคั้นเขาจะ หยอดยาเห็บหมัด เขาก็ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะหยอดยาเห็บหมัดค่ะ แม่กิ่งก็เลย อยากจะมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ทราบ เผื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่พอจะมีกำลังทรัพย์เนาะ สนับสนุนช่วยเหลือมาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ครั้นแม่กิ่งจะช่วยเองแม่กิ่งก็ไม่มีกำลังทรัพย์เช่นกันค่ะก็เลยอยากจะขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตานะคะ ถ้าทุกท่านเชื่อมั่นในแม่กิ่งก็ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยสนับสนุน ค่ายาหยอดเห็บหมัดให้กับ น้องแมวบ้านนี้ได้นะคะน้องแมวบ้านนี้ได้เพราะว่าแม่กิ่งว่า เห็นเขาบอกว่าตัวหนึ่งประมาณ100ค่ะตัวละ100เขามีอยู่ประมาณ52ตัวนะคะ ก็น่าจะ 5,000 กว่าบาทเนาะ แต่แม่กิ่งก็ยังสงสัยอยู่นะคะว่าทำไมแค่100เดียวปกติยาหยอดเห็บหมัดก็แพงกว่านี้นะคะ แม่กิ่งก็ยังไม่ได้ถามเขารายละเอียด ตรงส่วนนี้แต่แม่กิ่งคิดว่าถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ใจบุญ ที่เมตตาลูกๆตระกูลทองของแม่กิ่งถ้าทุกท่านเมตตา พวกเด็กๆแมวจรอดีตแมวจรบ้านนี้ก็สนับสนุนมาได้นะคะแม่กิ่งจะรวบรวมแล้วก็กะจะซื้อส่งไปให้เขาค่ะแม่กิ่งกะว่าแบบนั้น กะว่าจะซื้อแล้วก็ส่งไปให้เขาค่ะเขาอยู่สมุทรปราการนี่เองค่ะ อยู่แถวสมุทรปราการนี่เอง เพราะว่าเวลาที่เขาไลฟ์สดทางต่อเขาก็จะ มีถ่ายให้ดูอยู่เนาะ เขาก็จะมีถ่ายให้ดูแล้วก็ยืนยันตัวตนได้ค่ะว่าเขามีตัวตนจริงเขาไม่ได้หลอกลวงอะไรประมาณนี้ค่ะ เห็นน้องแมวแล้วก็น่าสงสารมากเลยนะคะ แล้วถ้ามีเหลือแม่กิ่งก็อยากจะซื้ออาหารให้เขาด้วยค่ะอยากจะซื้ออาหารแม็กซิม่าให้เขาสักกระสอบหนึ่งก็จะดีเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่าน จะเมตตาค่ะ อยู่ที่ทุกท่านจะเมตตาถ้าเมตตามาบุญมีก็จะเป็นสะพานบุญนะครับใช่ไหมลูก ถ้าเมตตามาบุญมีก็อยากจะเป็นสะพานบุญช่วยเหลือน้องแมวบ้านนี้ครับ เห็นแล้วน่าสงสารมากเลยครับทั้งเชื้อรา ทั้งเห็บหมัดเต็มไปหมดเลยนะครับ แม่เห็นพวกเขาแล้วสงสารครับ อยากจะช่วยนะคะครั้นเราเองก็ไม่มีกำลังทรัพย์ก็เลยเนี่ยค่ะก็เลยอยากจะมาพึ่งใบบุญกับพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่าน บ้านเราก็อยากจะเป็นสะพานบุญช่วยเหลือน้องแมวแมวจร52ชีวิตนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าหยอดต้องหยอดทั้งหมดเลยเพราะว่าจะได้แบบว่า ทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าถ้าหยอดตัวใดตัวหนึ่งมันก็ช่วยไม่ได้ค่ะมันช่วยไม่ได้เขาบอกว่าหยอดเห็บหมัดมันก็จะช่วยได้ค่ะ ยังไงแม่กิ่งขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญ ทุกท่านด้วยนะคะช่วยเมตตาพวกเขาทีค่ะ แต่หนุ่มน้อยหน้ามนของเรา หน้าตาสดใสนะคะหน้าตาสดใสพักนี้ได้เป็นสะพานบุญบ่อยใช่ไหมลูก บุญมีได้เป็นสะพานบุญบ่อยครับ อย่างตอนของเคสบุญหลายก็ดีใจนะคะ ดีใจที่บ้านเราได้เป็นสะพานบุญแล้วก็ช่วยน้องให้รอดปลอดภัยเนาะจากน้องแมวที่ไม่คิดว่าจะรอดนะคะอย่างบุญหลายเนาะ เป็นแมวที่ถูกรถชนแล้วก็นอนริมถนนถึงขนาดมดตอมแล้วอะค่ะ คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วแล้วแถมเยินไปทั้งตัว และพอผ่าตัดมาอีกก็ลุ้นอีกว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะแต่สุดท้ายนางก็สู้นะคะสู้แล้วก็รอดปลอดภัยมาแล้วก็โชคดีอีกชั้นหนึ่งก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญ ได้รับไปดูแลนะคะรับไปดูแลแล้วตอนนี้น้องก็อยู่สุขสบายนะคะ อยู่สุขสบายมีความสุขก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีใจมากๆที่ทั้งแม่กิ่งแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันมาค่ะทำให้พวกเราได้ช่วยอีกหนึ่งชีวิตเนาะ แล้วก็ครั้งนี้เราก็อยากจะช่วยอีกสัก52ชีวิตค่ะ ที่จะช่วยให้พวกเขาไม่ทรมานเพราะว่าเห็นพวกเขาแล้วนั่งเกาทรมานมากเลยนะคะ บางตัวก็ผอมแห้งนะคะ ผอมแห้งมาก ยังไงก็ท่านใดจะเมตตาก็ ติดต่อแม่กิ่งมาได้นะคะติดต่อแม่กิ่งมาได้หรือสมทบทุนกันมาได้นะคะ แม่กิ่งกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญล่วงหน้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ